สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baothong Bai channel นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองใบจะมาทำ นำเสนอโทรศัพท์มือถือนะครับผม มันสัมผัสไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับผม มันเป็นแบบนี้นะครับผมมีรอยแตกด้วย ไม่รู้สัมผัสตายหรือยังไงไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันว่าจะแก้ไขได้ไหมครับผม แก้ไข ลองดู มันสัมผัสไม่ได้เราต้องแกะเราต้องรื้อดูว่ามันจะคืนไหม เราจะไปเอาเครื่องมันออกก่อนและเข้ามาใหม่มันจะ สัมผัสได้ไหมครับผม มันเป็นแบบนี้นะพอเราหัน มันก็ไม่ กลับคืนมานะครับผม เพราะว่าตัวนี้ผมได้แกะออกแล้วนะครับ ผมได้แกะออกแล้วนะครับซิมโทรศัพท์ มาดูแกะได้ไหมเนี่ย แกะง่ายไหม เดี๋ยวผม แกะ ให้มันได้ก่อนนะครับ ดู ได้รื้อแล้วนะครับผม รื้อออกเป็นแบบนี้นะครับผม รื้อออก มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้ว สาเหตุของมันให้เราปิดเครื่องไม่ได้มันปิดเครื่องไม่ได้เราต้องได้รื้ออย่างนี้ใช่ไหมครับผม หรือแล้วก็เราก็แกะแบตเตอรี่ออกก่อน พอเราแกะแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วเราก็เอาใส่เข้าไป แล้วก็เปิด โทรศัพท์มือถือขึ้นมาใหม่มันก็จะสามารถ กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมกลับมาเหมือนเดิมอย่างเช่นที่ผมเปิด แล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมนี่ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับผมเพียงแต่ถ้ามันเป็นที่แบบนี้นะครับผมให้เรารื้อ วิธีการแกะรื้อ โทรศัพท์รุ่นนี้มันจะไม่ได้รื้อเอาตัวนี้ออกนะครับ รื้ออยู่ข้างบนมันจะเราแกะมันจะมีกาวอยู่ขอบนะครับผมเดี๋ยวเรามา ทำการ ใส่น็อตกลับไปเหมือนเดิมครับผม ใส่ดาบกลับไปเหมือนเดิม โทรศัพท์ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะที่ผมถ่ายให้ดูนะไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ ใหญ่ มันใหญ่เกินไป เดี๋ยวตัวไหนเนาะใช่นะ เดี๋ยวผมทำใหม่ ก็เราก็มาใส่น็อตเหมือนกลับไปเหมือนเดิมไว้ก่อน เพราะว่าเราจะประกอบกลับคืน ประกอบกลับคืนไว้ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับผม ให้เรารื้อก่อนรื้อแล้วก็ถอด แบตเตอรี่นะครับขั้วแบตเตอรี่แล้วก็กดออก พอเราเอาออกเครื่องมันก็จะดับไงพอเครื่องดับเราก็ใส่ใหม่ พอใส่เข้าไปเหมือนเดิม พอใส่เข้าไปเหมือนเดิมเราก็เปิดมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่รื้อ มันก็สัมผัสไม่ได้ใช่ไหม ทำอะไรไม่ได้นะสรุปแล้วนะเราต้องรื้อนะครับ ให้เรารื้อเลย รื้อ เดี๋ยวผมจะ ทำการ ใส่น็อตก่อน ตัวนี้ตัวเล็กมาก ไม่ใช่ เดี๋ยว มันจะมีตัวเล็ก โอเค เขาติดกาวไว้นะ ติดกาวไว้ผมเลยได้ต้องได้เลย น็อตใหญ่ใส่ มันจะมีน็อตใหญ่นะ ยากหน่อย โอเค เดี๋ยว พอรับ เราก็ทำการ ที่มันไม่สนิทแล้วก็ติด กาวใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ กาว เพราะว่ามันไม่สนิทใช่ไหม แล้วก็กดไว้ก่อน กดไว้ให้มันแห้งนะครับผม ให้มันแห้ง ผ่า เข้าไป พอมันเข้าเราก็ ไอ้ตัวนี้ใส่ ไหนดูสิ มองไม่เห็นนะ เดี๋ยว นี่แล้วก็ขันน็อตเข้าไป แล้วเราก็จะมาไล่ ครับผม ติดกาวนะครับผม หมดแล้วกาวนี้ ดูซิกาวมันจะลัง ลงเหลือให้ผมทำไหม กาว กาวสีดำ ติด ฟัง เราจะไม่ติดเยอะนะครับ นี่ครับผม แล้วก็กดเข้าไป ให้มันตรงกับที่ แค่นี้นะครับ ก็ เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมหายางรัด หน้าจอไว้ก่อนผมขี้เกียจ รัดให้เผื่อว่าให้มัน กาวมันจะอยู่คงที่ดี ผมขี้เกียจจับไว้ ใช้วิธีการแบบนี้นะครับผม ใช้ ยางรัดยางวงน้อยรัดเอา ยางน้อยรัด ครับ ก็ แล้วแต่คน ผมก็จะรัดไว้ ให้กาวมันติด แน่น เพราะว่า ผมขี้เกียจ จับ เราก็ล็อกไว้เลย ล็อกให้มันเหมือนเดิม ตอนนี้มันมีคราบแล้วก็ทำการทำแบบนี้เลย การ พอมันแห้งแล้วมันจะออกยากใช่ไหม แต่ไม่ยากหรอกเพราะว่ามันเป็นกาว ติดแล้วมันก็พอเรารื้อมันก็จะรื้อได้ ยกเว้นอย่าเอากาวที่เป็นกาว พวกกาวร้อนนะครับ กาวร้อนนะห้ามเอาใส่นะครับผม เอาใส่แล้วไม่สามารถรื้อได้นะครับผมว่า ถ้าเรารื้อเราก็จะได้แกะ ผามันก็จะแตกไปเลย จะออกได้ ให้ใช้กาวของโทรศัพท์ มันก็ติดนะ มันก็ติดนะไม่เป็นไรนะพอเรารื้อครั้งต่อไป มันก็รื้อได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูตอนที่ ผมทำ แรกๆที่มันเปิดแล้ว มันก็ค้างนะ มันก็ค้างไปดูกันเลยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับผม มันเป็นแบบนี้นะครับผมมีรอยแตกด้วย ไม่รู้สัมผัสตายหรือยังไงไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันว่าจะแก้ไขได้ไหมครับผม แก้ไข ลองดู มันสัมผัสไม่ได้เราต้องแกะเราต้องรื้อดูว่ามันจะคืนไหม เราจะไปเอาเครื่องมันออกก่อนและเข้ามาใหม่มันจะ สัมผัสได้ไหมครับผม ตอนที่เราเปิดมันก็ค้างใช่ไหมมันทำอะไรสัมผัสก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องได้รื้อนะครับ ได้รื้อพอเรารื้อแล้ว เราก็ไปเอา ขั้วแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะ เอาออก พอออกแล้วเราก็เอาใส่ใหม่เข้าไป แค่นี้ครับผม แล้วก็เปิดมันก็กลับมาเหมือนเดิม อย่างเช่นนี้ มันก็กลับมาเหมือนเดิมเนี่ย ก็สัมผัสได้เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับผม ทำง่ายๆ นะครับหรือ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เราไม่สามารถแกะตรงนี้ได้นะครับไม่ใช่ อย่าไปแกะตรงนี้นะครับ มันแกะไม่ได้นะครับให้เราแกะตรงนี้ครับผม มันจะมีผาของ ที่กูบของมันด้วยแล้วก็แกะตรงนี้ออก แค่นี้เราก็สามารถซ่อมได้ บางคนไม่รู้นะ บางคนไม่รู้ก็จะมาแกะตรงนี้ แกะยังไงก็ไม่ออกนะครับผม ไม่ต้องแกะเพราะว่าไม่ถูกต้อง มันถูกต้องก็เราต้องแกะตรงนี้นะครับผมก็ไม่รีมาอะไรมากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ ผมด้วยนะครับให้ Baothong Bai channel ด้วยนะครับคลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ โชคดีเป็นของ FC ทุกท่านนะครับผม เป็นจังไดน้อครับผมดูคลิปแล้วมีข้อคิดอย่างไรบ้างนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทองใบกะสิขอโตลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวทองใบ ไปแล้วครับคลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวทองใบด้วยนะครับคลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม